ท่านนี้ก็ศิษย์ปู่มาจากยโสนะครับ <coughs> ท่านก็เป็นผู้ใจดีบริจาคอาสมปู่ มาตั้ง วันนี้ก็เป็นวันขึ้น ฉลองยังไม่ได้บวงสรวงใหญ่ครับ เซ่นไหว้ธรรมดาขึ้นอาสมปู่สวง ศิษยานุศิษย์ทุกท่านก็มากันคับคั่งตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับ สาธุ
ไปจุดเอาเด้อบัดนี้ แจกแค่บานเลย
ขอให้ได้สามตัว
ขอเอาเพราะว่าบ่ได้อธิษฐานอธิษฐานให้ทุกคนที่มาขออยู่นี่ประสบความสำเร็จ บอกแค่นั้น บ่ได้เอาส่วนตัว แต่ส่วนรวมเลย จะได้คนจะได้มีชื่อเสียงว่ามาจุดขออยู่กระท่อมอยู่บ้านโพเงิน อธิษฐานยังได้หมดทุกอย่างสำเร็จหมดทุกอย่าง
คนว่าญาติจะขอ นายเฮีย จุดเท่าไรก็แล้วแต่ใจ อธิษฐานเอาเจ้าของ เดี๋ยวสิไปอยู่จากมือหนึงยังไม่ได้ไป สิไปเปิดเจ้าที่ให้คน จะได้ขายได้ไวๆแน่
ยายเมาไอเขียวปวดขี้
เอ๊ะมันเป็นอะไรมันที่แต่งพอมานี่ดิ ไม่ขี้บ่อยจัง นั่นเป็นยังไงลูก
ขอให้รับเจ้ากับเวลาเลยไป สาธุ สาธุ
เฮียได้ขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะขอคุยกับเฮียนิดหนึ่ง เดินสายหลวงปู่สวงทั้งที่เฮียไม่เคยมาแต่ทำไมต้องเดิน เนี่ยหันไปเห็นหลวงปู่สวง อยากดันถอยหลังนิดหนึ่งเห็นหลวงปู่สวง ครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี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 ทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ เฮียอยู่ที่
จังหวัดยโสธรครับ
ยโสธร ทำไมเฮียได้เดินทางมา ตามรอยหลวงปู่สวงครับสาเหตุ
เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ได้ยินกิตติศัพท์หลวงปู่ว่าขึ้นชื่อลือชาในความเมตตา กรุณาปราณีหลายๆอย่างหลายๆท่านบอกให้ฟัง ผมก็เลยติดตามข่าวมาดู ก็ตามหาสายหลวงปู่สวงแทบทุกแห่งในจังหวัดศรีสะเกษ เป็นเวลา2 ปีแล้วที่มา2 ปีกว่าๆแล้ว
ครับเดินจนทุกวันนี้ผมเห็นเฮียประจำเลยนะครับไปที่ไหนก็เห็นตามกระท่อมบ้าง
ครับ ครับ
หลายที่มาก
ครับ
แม้แต่กระทั่งวันนี้ก็เจออีก
ครับ
อ๋อ
กระท่อมหลังนี้ทำด้วยใจครับ
ปู่
มีผู้บริจาคช่วยแล้วที่นี่มาเป็นคนอยู่เบื้องหลังในการสร้างกระท่อมในครั้งนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จจนถึงวันนี้
อ๋อ
ยังต้องมีอะไรอีกต่อไป
คือ
ที่จะมาพัฒนาสถานที่แห่งนี้
ชีวิตดีขึ้นไหมเฮียเดินตามหลวงปู่สวง
ให้ดีขึ้น ก็ดีขึ้นครับ
เห็นว่าเฮียอายุมากแล้วแต่ว่ายังแข็งแรงยังเดินได้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 75 ปีแล้วครับ
75 ปียังขับรถได้
ได้อยู่ครับ
อ๋อ ครับศรัทธาหลวงปู่สวงมากไหมครับ
มากครับ
อ๋อ
เรื่องศรัทธาไม่ต้องพูดถึงเลย สุด
แต่ก่อนนี่ไม่แต่ก่อนไม่เลยใช่ไหมแต่ก่อน
สุดเหนือข้าว แต่ก่อนไม่ค่อยได้ยินชื่อกันได้ยินชื่ออยู่ก็นับถือมาตลอดครับ
อ๋อ
แต่ไม่ได้สัมผัสลึกขนาดนี้
ครับรู้ว่าหลวงปู่สวงไม่ว่าจะร่างหลวงปู่สวงตรงไหนหรือว่าตรงไหนดีๆเกี่ยวกับหลวงปู่สวง
เกือบจะทั่วหมดแล้วมั้งครับศรีสะเกษ
ศรีสะเกษสุรินทร์
ครับ
ไปหมด
ไปเกือบหมด
ไปเกือบหมด
ไม่หมดแต่เกือบหมด
แต่เกือบหมด
คงเหลืออีกไม่เยอะหรอกครับ
ก็ถ้าเสร็จจากประเทศไทยก็จะไปประเทศกัมพูชาต่อ
ยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจก็โอกาสน่าจะมีนะดูแล้ว
คิดว่ามีครับ
อย่ายิ้มหลายเด้อ
นะครับเนี่ยสดใสขึ้นเยอะนะจากแต่ก่อนนี่เฮียรู้สึกว่าจะไม่เหมือนแบบนี้นะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้เนี่ยสัมภาษณ์เฮียเหมือน บางครั้งก็จะร้องไห้บางครั้งก็จะยิ้มสำหรับคนอิ่มบุญเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
วันนี้อิ่มบุญมากเลยครับ
เลขงวดนี้เป็นไงบ้างเฮียงวดนี้ที่เฮียชอบจริงๆที่ได้จากปู่ให้วันนี้เนี่ย
ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องหวย
เรื่องหวย
ครับ
แต่ที่แรกนะเห็นว่าเฮียที่นี่แหละที่เขียนให้เฮียว่าให้ซื้อ 5,000 คูณ 5,000
ครับซื้อ
50,000
50 บาทเอง
50,000 คูณ 50,000
โอ้ 50,000 คูณ 50,000ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ให้53เนาะ
ให้ 35
53
ไอ้ 35
35 งวดนานแล้วเนาะ
35งวดนี้มาอีกแล้ว
ประมาณ 2
ปูบอ
งวดที่แล้วเนี่ยมาเนี่ย35
ปี
53นี่เลย แต่ไม่โชค
กว่าเอาไปซื้อให้ปลดให้หมดหนี้หมดสินใช่ไหม
แต่ติดใจตรง798นี่แหละครับงวดนี้เพราะว่าเลขที่บ้านกระท่อมปู่
อ่ะเฮียลอง
งวดนี้บอกค่ะ
ปู่เป็นคนตั้ง
เลขวันนี้เลขมีอะไรบ้างครับ
อ๋องวดนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวจะหาผมไม่หวยผมไม่ถือดีกว่า
โอ้ไม่ให้หวยก็คือเอาตามนี้เนาะเลขที่กระท่อมอะไรนะ
เลขที่กระท่อม798แต่แล้วเลขรถที่มาวันนี้คือ262
798 262
ครับ2662
2662มีแค่2ตัวเอง
ครับ26กับ 62เลข 4ตัว
26กับ 62
ปู่ให้ตัดหกออกตัวหนึ่ง
ตัวเดียวกัน
ให้ตัดออกตัวหนึ่ง ตัดหน้าหรือตัดหลัง
ไม่แน่ใจครับผมไม่ได้ฟัง
ตัดหกออกตัวหนึ่ง
ตัด6 ตัวหนึ่งอ๋อก็จะเป็น
ออกตัวหนึ่ง
ก็เหลือ262
262
262ใช่
หรือ292 6กับ9ตัวเดียวกันได้เนาะ
ก็แล้วแต่จะแปลละครับท่าน
เราจะแปล
ครับ
นะครับเฮียบอกชื่อได้เนาะเฮีย
ครับ
ชื่อ
ผมบุญอนันต์ครับ
บุญอนันต์
ครับ
นะครับเฮียบุญอนันต์นะครับคุณผู้ชมนะครับถึงเวลาก็จะมีบุญอนันต์นะครับเนาะ
ครับ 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 ครับ
ก็อยู่ยโสธรนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
สายหลวงปู่สวงอย่างแท้จริงนะครับไปที่ไหนเห็นท่านที่นั่น
ครับ ครับ
กับ คุณพี่
อาจารย์ไพโรจน์
อาจารย์ไพโรจน์นะครับอาจารย์ไพโรจน์นะคุณพี่ไพโรจน์นะท่านก็
ครับ
ตะลอนไปตามหลวงปู่นะครับประจำเลยนะครับ
ครับ ครับ
เอาเป็นเลขชอบสุดๆเลขนี้งวดนี้
ฮะ
เลขชอบ
เลขชอบ
ครับ ชอบ
สองตัว
สองตัวสามตัว
3ตัวก็
สามตัวบ่เอาสองตัวก็พอเนาะ
ก็ได้
ครับ
เลขที่ชอบ
สุดๆเลย
คิดว่าจะซื้อ9889นะ
9889
ครับกับ 6 2 2662ครับ
และ 2662 แค่นี้เอง
ครับ
อ๋อ 50,000 คูณ 50,000 คงจะ
50,000คง50,000คิดว่า
คิดว่า <laughs> นะครับปูเขียนให้เน้นๆตัวเดียว 50,000 คูณ 50,000
ครับ
แต่ก็ไปได้50 บาท
ไปได้50 บาท
โอ้โหแทบจะร้
วาสนา
งวดนั้นงวด35เนาะ
35
องไห้เลยนะ
จำไม่ได้ครับ
งวดก่อน
2 ปีที่แล้วป่ะ
ปีต้นปีแล้วมั้ง
ต้นปีที่แล้ว
ต้นปี
ต้นปีที่แล้วเนาะ
ครับปี64
ครับ แล้ว เลขทะเบียนรถที่ผ่านมาที่ออกทั้งบนล่างนี่ได้ไหมที่50350เนี่ย
ลืมซื้อครับไม่ได้ซื้อ
แสดงว่าปู
แต่วิ่งไปดูแล้ววันนั้น
วิ่งไปดูแล้ว
วิ่งไปดูแล้วบอกจำแม่นแต่ถึงวันซื้อหวยออกลืม
แสดงว่าปูยังไม่ให้
ปู่ยังไม่ให้
ปูยังไม่ให้
ครับ
จ้ะ
ปู่จะให้ก็งวดนี้แหละครับ
เอาปูกลับอ่ะปูอยากรำแล้ว
ว่าไงปู่
จ้ะสัมภาษณ์เฮียก็บอก จ้าจ้าจ้าสาธุเด้อสวัสดีครับ
ครับ
เยี่ยมมากเด้อจ้าสวัสดี
ครับสวัสดี
สาธุ
จ้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่วมกันสาธุนะครับสาธุ
ผมสวัสดีครับสาธุสาธุ
ว่าไงปู่
อ่ะโอเค
ยังไงไปยังไง คุณสั่งเอามาทางเราอยู่เนี่ย
โอ้ยตะเล็กโฉนด
แต่ยังมันเคยขาดความลำบาก นี่ก็กอกงามปีไว้บง
อืม
คงสัก มันคือมันคืออะไร
โอ้ยเลขโฉนดคนเจ้าคนเด้อเหรา เลขโฉนด
แกมันสงบ
นี่เดี๋ยวเราสีรอยนี่บอกเนี่ย
กันมา
เรา
สงบ
เราเมินตาหยานะเราตรองๆนะ นี่เราสีโอ้ยเฮ้ยเนี่ยที่เราโอ้ยนะนี่
อย่า ของแข็ง
โอ้พร้อมเจียงบ้านเลขที่เราเนี่ย บ้านเลขที่
รางเรือนะ
อืม
รางแข็งนะ
อืม
คือกับพวกมา
อ๋อ
มาเล่นเราเล่นเลย
จ้า
อืม
มันจะยังมันเล่นจะน่าเจ้ามือก็ใส่ใส่ฮะ ยังมาประดอนตุกนั่นแหละแค่ปลายข้างในมันน่ะ
อืมโอ้ยเปรโอ้ยตลับ
ตลับ ตลับ ยังจันนาอามี กลมได้เหรอ ยังต้องยอดกันเนี่ยนั่นบ่ แต่ยังไม่ปลดถอยแล้วของคะแนน ปลดถอยของนี่นะ
อืม
ไอ้คนไทยยังมากลมได้ เรือ
จ้า
ลือปู
ยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ลงรายเก้า เหมือนแม่น้ำหนึ่งอาจารย์เซ็งที่ตั้ง แต่ยังคือจังดังแล้ว อ๋อที่พงคะแนนย่อยบ้าน
หลวงปู่ อืมปู
ย่อยบ้านย่อยบ้าน นั่นบ่ ทำไมอะไรที่ ปู่สวงมาก็ทำไมนี่ คือว่า คนชักเจอก็เจอคนชักมันเจอยังมันยังกลางเอาคนชักเจอเลยนะ พอเรื่องมุ้งยังลำบากพอเฮ้ยเอาอยู่กับพ่อคือเมืองเขา อันนี้กุ้งซะ เดี๋ยวก็มาเรื่อง
เนี่ยปู่เป็นอะไรปู่ดีใจเหรอ
เป็นไรปู ปู
อ่า
อัปปะคาโภ กุเลสุ อนะนุกขิตโธ นะ จะ ขุททัง สมาจเร กิญจิ เยนะ วิญญู ปะเร อุปวะเทยยุง สุขิโน วา เขมิโน โหนตุ สัพเพ สัตตา ภะวะตุ สุขิตัตตา เย เกจิ ปาณภูตัตถิ ทัสสา วา ถาวราวา อะนะวะเสสา ทีฆาวา เย มหันตาวา มัชฌิมกา อนุปทูลา ทิฏฐาวา เย จะ ทิฏฐา เย จะ ทูเร วสันติ อวิทูเร ภูตา อมิตพุทธ มาภิมา เอาโลตะเกสวน มาอาภิมหา โลกตาแคลง มาภิมหา โลกตาเมือน มาภิมหา โลกตาบอห์ มาภิมหา หลวงปู่สวง มาอาภิมหา ละเอาธม มาอาภิมหา โหนตุ มาอาภิมหา ยุไล มาภิมหา มิตรพุทธ มาภิมหา เอาโลตะเกสวน มาอาภิมหา โลกตาแคลง มาภิมหา โลกตาเมือน มาภิมหา โลกตาบอห์ มาภิมหา หลวงปู่สวง มาภิมหา เหล่าธม มาอาภิมหา โหนตุ มาภิมหา ยุไล มาภิมหา อมิตรพุทธ มาภิมหา เอาโลตะเกสวน มาอาภิมหา โลกตาแคลง มาภิมหา โลกตาเมือน มาภิมหา โลกตาบอห์ มาภิมหา หลวงปู่สวง มาอาภิมหา โหนตุ มาอาภิมหา กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตัง สันตัง ปะทัง อภิสเมจะ สโก อุชูจะ สุหุชูจะสะ มุทุ อนะติมานี สันตุสโกจะ สุภโร จะ อัปปกิจโจจะ สันละหุกวุตติ สันตินทริโยจะ นิปโกจะ อัปปคัพโภ กุเลสุ อนะนุกขิตโธ นะ จะ ขุททัง สมาจเร กิญจิ เยนะ วิญญู ปะเร อุปวะเทยยุง สุขิโน วา เขมิโน โหนตุ สัพเพ สัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา เย เกจิ ปาณภูตัตถิ ทัสสาวา ถาวราวา อนวเสสา ทีฆาวา เย มหันตาวา มัชฌิมา รัสสกา อนุปทูลา ทิฏฐาวา เย จะ ทิฏฐา เย จะ ทูเร วสันติ อวิทูเร ภูตาวา สัมภเวสีวา สัพเพ สัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา นะ ปโร ปรัง นิคุปเพทะ นาติมัญเยถะ กัตถะจินัง กิญจิ พยาโรสนา ปฏิฆะสัญญา นาญญมัญญัสสะ ทุกขมิจเฉยยะ มาตา ยถา นิยัง ปุตตัง เอกปุตตมนุรักเข เอวัมปิ สัพพภูเตสุ มานะสัมภวเย อปริมาณัง เมตัญจะ สัพพโล มาอาภิมหา เมตัญจะ สัพพโลกัสมิง มานะสัมภวเย อปริมาณัง อุทธัง อโธ จะ ติริยัญจะ อสัมปทัง อเวรัง อสะปะทัง ทิฏฐัญจรัง นิสินโน วา สยาโน วา ยาวะตัสสะ วิคตะมิตโธ เอตัง สติง อธิเทยยะ พรหมเมตัง วิหารัง อิทะมาหุ ทิฏฐิญจะ อนุปคัมมะ สีลวา ทัสสเนนะ สัมปันโน